สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันคืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลมมาครบทั้งสี่ธาตุ เป็นคนหนักแน่นมั่นคง ใจเย็น ค่อยเป็นค่อยไป ขยัน ตั้งใจ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมถอดใจกับอะไรง่ายๆนะคะ อัธยาศัยดี พูดเพราะ มีความจริงใจนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แบบกระทันหันเป็นเรื่องอะไรนะคะ เรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหันนะคะ การดูแลนะคะ คนที่อายุเยอะกว่าคุณ หรือว่าอายุไล่เลี่ยใกล้เคียงกัน แต่ว่ามีความสุขุม มีความใจดี มีความจริงใจ มีความหวังดี การดูแล การ take care การใส่ใจ พูดคุยปรึกษา หันหน้ามาพูดมาคุยกัน ได้พูดได้คุยกับใคร ได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆนะคะ ช่างพูดช่างคุย เอาอกเอาใจ รู้ใจนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาอาจจะเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับหน้าที่การงานก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นงานที่ดี งานที่คุณรอคอย งานที่คุณเฝ้าคอย หรือว่าบางทีอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะ ได้พูดคุยได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์แล้วก็ค่อนข้างจะคลิกกันมากๆนะคะ เป็นคนช่างพูดช่างคุยช่างเอาอกเอาใจโรแมนติกมากๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันนี้อีกนะคะ พลังงานของคุณเหมือนเป็นคนโสดนะคะ หนุ่มใหญ่สาวใหญ่ที่ ต่อสู้ฝ่าฟันดิ้นรนมาตามลำพังเลยนะคะ โสดมาสักพักโสดมายาวๆแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันเหมือนกับว่าจะมีใครสักคนที่เข้ามาสนิทกับคุณหรือว่า ได้พบได้เจอกับใครสักคนนะคะ คนที่น่าจะ เข้ามาจีบคุณ มาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ Strength นะคะ เจ้าของหัวใจ คนที่ยอมคุณก็ได้นะคะ เรื่องราวต่างๆ ความผูกพัน ความจริงใจ สถานการณ์ที่เป็นปัจจุบันนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ หากว่ามีเรื่องที่เจ็บปวดเสียใจอยู่ เรื่องราวที่ค้างคาในใจ 6 ดาบแล้วหาทางออกไม่ได้ ได้แต่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยผ่านไปว่าไม่รู้จะแก้ไขยังไง เรื่องนั้นกำลังจะจบสิ้นลงนะคะ ตัวเลือกทางเลือกนะคะ สถานการณ์ใหม่ๆที่มีเข้ามาให้เลือกการเฉลิมฉลอง การพบหน้าพบปะผู้คนนะคะ ความห่างไกลนะคะ การเดินออกจากบางที่บางเรื่องราว หันหลังให้กับบางเรื่องราว ความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ เรื่องราวในอดีต แล้วก็ความหนักแน่นความมั่นคง ความตั้งใจ การวางแผนนะคะ ไม่ได้เข้ามาแบบปุบปับฉับพลัน แต่ว่าคนคนนี้เหมือนตั้งใจที่จะเข้ามาหาคุณอยู่แล้ว หากว่าตอนนี้คุณมีเรื่องราวที่เจ็บปวดเสียใจ มีปัญหาอยู่ เกิดปัญหาบางสิ่งบางอย่างในชีวิต ไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันก็คือ ความเจ็บปวดนั้นกำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ เรื่องราวแย่ๆ ความเจ็บปวดความเสียใจ ความคาราคาซังในอดีตนะคะ คุณจะเข้มแข็งพอ กล้าที่จะหันหลังแล้วก็ตัดใจจากเรื่องราวนั้น เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มีใครบางคนเข้ามาในชีวิตที่ทำให้คุณกล้าพอที่จะหันหลังให้กับเรื่องราวความเจ็บปวดในอดีต แต่หากว่าตอนนี้คุณมีความสุขดี คุณไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังตัวเกี่ยวกับคนที่กำลังจะเข้ามาก็ได้ ค่อนข้างจะถูกสเปค ค่อนข้างจะตรงใจมากๆ รู้สึกดีมากๆนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างฉาบฉวย เกิดขึ้นแค่ช่วงแรกๆ แล้วก็หลังจากนั้นอาจจะมีเรื่องราวของความเจ็บปวดความเสียใจ ตัวเลือกทางเลือกความห่างเหินความห่างไกลความเสียใจเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกระทันหันเป็นได้ทั้งบวกแล้วก็ลบ ถ้าตอนนี้ชีวิตลบอยู่ สิ่งบวกๆกำลังจะเกิดขึ้น แต่หากว่าตอนนี้ชีวิตดีอยู่ให้ระมัดระวังคนที่กำลังจะเข้ามาแล้วค่อนข้างจะตรงใจตรงสเปคคุณมากๆนะคะ ให้ดูไปยาวๆ ให้ดูไปนานๆก่อน อย่าเพิ่งให้ใจ อย่าเพิ่งมอบใจนั่นเองนะคะ